สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเปิดการประชุมวิชาการร่วมคณะแพทยศาสตร์ 3 สถาบัน พุทธศักราช 2554 จุฬารามาสิริราช วันนี้เวลา 15:20 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินยังศูนย์แสดงสินค้าและนิทรรศการ Impact เมืองทองธานี จังหวัดนนทบุรีทรงเปิดการประชุมวิชาการร่วมคณะแพทยศาสตร์ 3 สถาบัน พุทธศักราช 2554 จุฬารามาสิริราช ซึ่งคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี และคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลร่วมกันจัดขึ้น ในหัวข้อ 84 พรรษาองค์ราชัน 3 สถาบันเทิดไท้ วิชาการการแพทย์ก้าวไกล สุขภาพประชาไทยยั่งยืน ระหว่างวันที่ 15-18 มิถุนายน 2554 เพื่อเป็นการแสดงผลความก้าวหน้าทางด้านวิชาการและการวิจัย ทั้งด้านการแพทย์ทุกสาขา การสาธารณสุข วิทยาศาสตร์การแพทย์ และการบูรณาการวิชาการในสาขาต่างๆ ซึ่งเป็นผลผลิตของคณะแพทยศาสตร์ของ 3 สถาบันนี้ และจากสถาบันอื่นๆในประเทศ เพื่อให้แพทย์ บุคลากรทางการแพทย์ และนิสิตนักศึกษาแพทย์ รวมทั้งในสาขาวิชาการที่เกี่ยวข้อง ได้เสนอผลงานการวิจัย ฟื้นฟูความรู้ทางวิชาการ รวมทั้งเทคโนโลยีทางด้านการแพทย์ ทั้งในภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติโดยมีวิทยากรจากสถาบันชั้นนำทั้งในและต่างประเทศ มาให้ความรู้และประสบการณ์แก่ผู้เข้าร่วมประชุม โดยเน้นการประสานความรู้ระหว่างสหสาขาวิชา ความรู้ที่ทันสมัย สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้จริงในเวชปฏิบัติ และเน้นปัญหาด้านสุขภาพของคนไทยในปัจจุบัน เพื่อนำไปสู่การดูแลสุขภาพแบบองค์รวม สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ทอดพระเนตรพระราชวังปีเตอร์ฮอฟ และพิพิธภัณฑ์เฮอร์มิเทจ นครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก สหพันธรัฐรัสเซีย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน วันที่ 11 มิถุนายน พุทธศักราช 2554 เวลา 10:30 น.ตามเวลาท้องถิ่นของสหพันธรัฐรัสเซีย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จยังพระราชวังปีเตอร์ฮอฟ โดยมีนางเอลีนา คาวนิสกายา ผู้อำนวยการใหญ่พระราชวังปีเตอร์ฮอฟ เฝ้ารับเสด็จ จากนั้นทอดพระเนตรภายในพระราชวังปีเตอร์ฮอฟ ซึ่งเป็นพระราชวังฤดูร้อนที่หรูหราโอ่อ่าได้รับการเรียกขานว่าเป็นพระราชวังแวร์ซายของรัสเซีย สร้างขึ้นตามพระราชประสงค์ของสมเด็จพระเจ้าจักรพรรดิปีเตอร์มหาราชที่หนึ่ง และจากการปรับปรุงตกแต่งตามกาลสมัยทำให้เป็นพระราชวังที่งดงามโดดเด่น ด้วยศิลปะผสมผสาน ระหว่างเรเนซองส์ บาร็อก และคลาสสิก โดยใช้สถาปนิก วิศวกร จิตรกร และประติมากรที่มีชื่อเสียงจากยุโรป ศูนย์กลางคือ Grand Palace เสมือนเป็นมงกุฎของคฤหาสน์ของราชวงศ์รัสเซีย มีอาคาร3ชั้นที่มีทางเดินยาว ห้องจำนวน 30 ห้อง ห้องสำคัญที่สร้างในรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าจักรพรรดิปีเตอร์มหาราชที่1 อาทิ ห้องทรงอักษรไม้โอ๊กที่ประดับผนังด้วยแผ่นไม้โอ๊ก และยังคงมีสิ่งของที่ทรงใช้โดยสมเด็จพระเจ้าจักรพรรดิปีเตอร์มหาราชที่1 เป็นห้องรำลึกถึงสงครามนาวีที่รัสเซียชนะตุรกีเมื่อปลายศตวรรษที่ 17 และห้องที่มีการประดับด้วยรูปภาพสตรีจำนวน 368 ภาพ วาดโดยจิตรกรชาวอิตาเลียน ชื่อปิเอโตรโรตาริ ประติมากรรมชิ้นเอก ประกอบด้วยบันไดน้ำตก 16 เมตร ตกแต่งด้วยอ่างน้ำพุ บ่อน้ำ รูปปั้น และประติมากรรมแจกันหิน และรูปปั้นนูนต่ำที่ผสมผสานเข้ากันได้อย่างงดงาม และอุโมงค์ รูปปั้นกลางอ่างน้ำพุที่เด่นที่สุด คือรูปปั้นของแซมวันกำลังง้างปากสิงโตด้วยมือเปล่า หมายถึงชัยชนะของรัสเซียที่มีเหนือสวีเดนในสงครามโปตาวาที่ทะเลบอลติก นอกจากนี้สิ่งที่น่ามหัศจรรย์คือระบบน้ำพุที่ไม่ได้ใช้เครื่องสูบน้ำเลย แต่เป็นการอาศัยกฎแรงดันของน้ำในพื้นที่ต่างระดับให้ตกลงมาเหมือนน้ำตกธรรมชาติเท่านั้น พระราชวังปีเตอร์ฮอฟมีความสำคัญและความสัมพันธ์กับประเทศไทยอย่างยิ่ง โดยเป็นสถานที่ที่เป็นจุดเริ่มต้นของการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยและรัสเซีย โดยทั้งห้องปีกซ้ายของพระราชวังปีเตอร์ฮอฟได้ถูกจัดให้เป็นที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินเยือนรัสเซีย นำไปสู่ความสัมพันธ์ที่แนบแน่นระหว่างทั้งสองประเทศในรัชสมัยของทั้งสองพระองค์ โดยในสมัยนั้นทางปีกซ้ายของพระราชวังปีเตอร์ฮอฟมีห้องทั้งหมด 8 ห้อง และเมื่อครั้งประทับที่พระราชวังปีเตอร์ฮอฟแห่งนี้ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จพระราชดำเนินตามพระนางเจ้ามาเรียโฟโดรอฟนายังโบสถ์ประจำพระราชวังเพื่อทรงสวดมนต์ด้วย จากนั้นเสด็จไปยังพิพิธภัณฑ์เฮอร์มิเทจ โดยมีนางมาตาเลียโคโกมิเอส รองผู้อำนวยการด้านการต่างประเทศเฝ้ารับเสด็จ ทอดพระเนตรภายในพิพิธภัณฑ์เฮอร์มิเทจหรือพระราชวังฤดูหนาว มีภาพเขียนน้ำมันของจิตรกรเอกของพ่อค้าจากเบอร์ลินถึง 4,000 ภาพ หนังสือที่หายากถึง 38,000 เล่ม และเครื่องประดับสลักอีก 10,000 ชิ้น และเมื่อนำมารวมกับสิ่งของที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์จากทุกมุมโลกที่ได้สะสมโดยราชวงศ์โรมานอฟ ตั้งแต่สมเด็จพระเจ้าจักรพรรดิปีเตอร์มหาราชที่ 1 ทำให้พิพิธภัณฑ์นี้กลายเป็นสถานที่เก็บของล้ำค่ามากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก โดยมีสิ่งของมีค่ารวมกันได้ทั้งสิ้นมากกว่า 3 ล้านชิ้น นอกจากสถาปัตยกรรมที่งดงาม ภายในยังมีสิ่งที่น่าสนใจเป็นพิเศษได้แก่ ราชรถพระที่นั่งของกษัตริย์รัสเซีย จี้เครื่องประดับหินมีค่าที่มีชื่อเสียงและมีขนาดใหญ่ที่สุดชิ้นหนึ่งของโลก นาฬิกานกยูงทองคำที่สามารถไขลานและรำแพนได้ ไข่อีสเตอร์ฟาเบิร์กและภาพเขียนของจิตรกรชั้นนำของโลก ลีโอนาร์โด ดาวินชี ราฟาเอล เอลเกรโก องริมาติส และปิกัสโซ นอกจากนี้ยังมีห้องพระคลังสมบัติประจำพิพิธภัณฑ์ ซึ่งได้เก็บของมีค่าต่างๆไว้มากมาย ตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบัน ในการนี้ได้ทอดพระเนตรของที่ระลึก ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานแด่สมเด็จพระเจ้าซาร์นิโคลัสที่2 เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินเยือนรัสเซียในปี 2440 ได้แก่ เชิงเทียนและพาน ทำด้วยทองแดงเคลือบทองคำ ปัจจุบันพิพิธภัณฑ์กำลังปรับปรุงสาธารณูปโภคในอาคารให้มีระบบที่ทันสมัย รวมทั้งใช้ระบบเก็บของโดยใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ทั้งหมด โดยคาดว่าจะเสร็จสิ้นโครงการนี้ให้ทันในปี 2557 เพื่อฉลองการครบรอบ 250 ปีของการก่อตั้งพิพิธภัณฑ์ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน ผู้แทนองค์กรคณะบุคคลตลอดจนพสกนิกรทุกหมู่เหล่า เดินทางไปลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยความจงรักภักดีอย่างต่อเนื่อง ตลอดทั้งวันนี้ที่ศาลาสิริราช100 ปีโรงพยาบาลสิริราช มีผู้แทนองค์กร คณะบุคคล ตลอดจนพสกนิกรทุกหมู่เหล่า ทั้งจากกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด ไปลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง เจริญพระชนมพรรษายิ่งยืนนาน พร้อมนำแจกันดอกไม้ วัตถุมงคล และสิ่งของต่างๆไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย เพื่อแสดงความจงรักภักดี อาทิ ชมรมผู้สูงอายุเคหะลำดวนเขตดินแดง และบ้านบางระจันจังหวัดสิงห์บุรี คณะครูนักเรียนโรงเรียนโครงการพระราชดำริ ราชประชานุเคราะห์จังหวัดนราธิวาส สถานีโทรทัศน์ Miracle Channel บริษัทดีดูดีจำกัด คณะปฐมนิเทศข้าราชการกระทรวงสาธารณสุข บรรดารักษ์ห้องสมุดโรงเรียนแพทย์ กลุ่มสถาบันแพทยศาสตร์แห่งประเทศไทย องค์การบริหารส่วนตำบลตะปิ้ง อำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานี ซึ่งต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ได้พระราชทานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตให้มีความสุขอย่างยั่งยืนด้วยการพึ่งพาตนเอง นอกจากนี้คณะผู้แทนองค์กรหน่วยงาน และประชาชนทั่วไป ยังได้ไปลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ที่ทางสำนักพระราชวังจัดเตรียมไว้ที่บริเวณชั้น 2 ตึกสยามิน โรงพยาบาลสิริราชด้วย